ภัตตาหารเป็นสังฆทาน ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ